เรา นะครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงบ่าย นะครับ
ขยะนะครับเป็นขยะ
สำหรับ ในช่วงต่อไปก็คือจะเป็นการแสดง นะครับ ของกองพันทหารอากาศโยธินกองบินยี่สิบสามนะครับ
มารับได้นะครับที่บริเวณเต็นท์อำนวยการ
ก็คือเป็นการแสดงทางภาคพื้นนะครับหลังจากที่น้องๆท่านผู้ปกครองได้ชมภาคอากาศไปแล้วนะครับ นะจะเริ่มจากการแสดง
สีฟ้ากางเกงสีขาว
นะ ท่ายิงฉับพลันของชุดปฏิบัติการพิเศษ นะครับ
นะครับเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีขาวนะครับให้นำมาส่งที่กองอำนวยการเวลานี้เลย
นะครับ สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับ
นะครับเป็นเด็กหญิงอายุ
ผู้ควบคุม
เสื้อสีฟ้ากางเกงสีขาวนะครับถ้าท่านใดพบเห็น
เป็นการแสดงการเคารพนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับผู้แสดงของเราด้วยนะครับ นะครับ ผู้ควบคุมแถวก็คือจ่าอากาศเอกจตุพลแสนเพียรนะครับ
มีอะไรแจกไปนะสุดท้ายนะสำหรับท่าน
ผู้รับผิดชอบการฝึกเรืออากาศตรีอนันต์มีบัวทองนะครับผู้อำนวยการฝึกก็คือท่านผู้บังคับกองพันของเรานะครับ นาวาอากาศโทชยกรโชติพิทยานนท์นะครับ เป็นผู้อำนวยการฝึก การแสดงภาคพื้นทั้งหมดนะครับ เป็นขั้นตอนในการเปิดปิดแถวนะครับ
คนไหนก็ได้ขึ้นมาเร็ว ครับเร็วเร็ว
ผู้ควบคุมแถวสั่งเรียบอาวุธนะครับ สำหรับพี่ๆทหารนะครับกองประจำการที่แสดงอยู่นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแถวย่านบ้านเดียวกับน้องๆนั่นแหละนะครับ นะจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดอุดร นะครับหนองคายหนองบัวลำพู นะครับซึ่งเป็นทหารเก่า นะครับรุ่นปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลัดที่สอง เออขอโทษทีนะครับผลัดที่หนึ่งนะครับผลัดที่หนึ่ง นะครับท่าที่น้องๆเห็นอยู่นี่เป็นท่ายิงปกตินะครับสำหรับท่ายิงปกติจะมีอยู่ห้าท่าด้วยกัน
ใส่เสื้อ
นะครับ
สีน้ำเงินลายชมพู
นะจะเริ่มจากท่ายืนยิงนะครับ
รับบุตรของท่านที่เต็นท์บริการตอนนี้ด้วยครับ
อ่าแล้วก็ตามด้วยท่าคุกเข่า นะครับท่านี้
ท่านที่เต็นท์บริการเวลา
สำหรับท่ายิงแต่ละท่านะครับเราจะใช้ นะกับเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ กรณีถ้าหากว่าเรามี นะต้นไม้กระบังเราอาจจะใช้ท่ายืนยิง นะครับ ท่าคุกเข่านะครับกรณีที่เราอยู่ในพื้นที่สูงกว่าเขานะครับพื้นที่สูงข่มนะครับเราก็จะใช้ท่าคุกเข่า นะครับ หรืออาจจะ ตามความถนัดของแต่ละคน นะครับท่านี้เป็นท่านั่งสูงนะครับ
อีกท่านนะครับคุณพ่อของน้องภูมิ พ่อของน้องโฟมติดต่อรับบุตรของท่านนะครับ
ขอเรียนให้ทราบว่านะครับภารกิจของกองพัน
โฟมน้องโฟมนี่ก็จะเป็น
นะครับกองพันทหารอากาศโยธินก็คือ
ชายนะครับใส่เสื้อ
นะเรามีภารกิจในการป้องกัน
ลายชมพูนะครับ
นะฐานที่ตั้ง
ท่านนะครับ
กองบินยี่สิบสามนะครับ
พ่อเนาะ
นะให้พ้นจากการ นะครับบ่อนทำลายการจารกรรมหรือว่าก่อวินาศกรรมจากฝ่ายตรงข้าม
เมืองการ
นะครับก็เป็นหน้าที่ของเรา นะครับ สำหรับภาคอากาศหรือว่าน่านฟ้านั้นเป็นหน้าที่ของนักเครื่องบินนะครับหรือว่านักบินนะครับ
นะขนม
แต่ภาคพื้นดินก็คือนะ
แจกถึงประมาณหนึ่ง
กองพันทหารอากาศโยธินรับผิดชอบอยู่นะครับ
ของขวัญของแจกก่อนกลับบ้านด้วยนะครับท่านใดที่ก่อนกลับบ้านแล้วยังไม่มี
ต่อไปก็จะเป็นท่านั่งราบ
นะครับก็
นะครับ
ตอนนี้ครับเก็บขยะมานะครับเก็บขยะมาสักคนละชิ้นสองชิ้นนะครับเพื่อที่จะนำมาแลกเปลี่ยน
สำหรับการฝึกนะครับนะค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควร
สิ่งดีนะครับทำเราเป็นเยาวชนที่ดีเป็นอนาคตที่ดีของชาติ
นะครับ เมื่อทหารผ่านการฝึกจากหน่วยฝึกขั้นต้นนะครับนะประมาณสี่สัปดาห์นะครับเราก็จะส่งนะลงกองร้อย นะครับนะไปทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางส่วนก็ไปนะ รักษาการบางส่วนก็ไปรับใช้หน่วยนะครับเป็นพลขับ นะครับ รับใช้ตามบ้านนายนะครับชุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถูกบรรจุให้อยู่ใน ในส่วนของชุดปฏิบัติการพิเศษ
วันนี้ยังมีอีกนะครับของแจกเรายังมีอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้นะครับผู้ปกครองพาพามาก็ได้นะครับพามา
นะครับท่านี้เป็นท่านอนยิงนะครับ
เต้นดีๆนะฮะเต้นดีๆเรามีรางวัลให้เราจะมอบรางวัลพิเศษ
ต่อไปเป็นท่ายิงฉับพลันนะครับน้องๆระวังให้ดีนะท่านี้จะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย นะครับ นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับตอนนี้ขนมก็ยังเหลือ
เสียงที่เขาคำรามอยู่นั่นก็คือเป็นการนะเรียกขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองนะครับไม่ใช่ด่าใครนะครับ โอ้ตกใจ นะครับ หรือว่าเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ นะครับด้วยการร้องคำว่าเอียนะครับ เอียนะครับ
เครื่องอะไรเครื่องอะไร เครื่องอะไรจะขึ้นก่อน พี ซี ไนน์ จะขึ้นก่อน
เครื่อง
อ่า
โชว์เห็นก่อน
นะเป็นท่ายิงฉับพลัน นะตรงหน้าทางซ้ายทางขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับ
พี ซี ไนน์ ก็น่าจะบินโชว์ก่อนนะครับสักรอบสองรอบนะครับแล้วก็จะกลับไปที่โรงเรียนการบิน
น้องๆอาจจะสงสัยเขาทำอะไรเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
เดินทาง
ก็คือเป็นการ
นะครับ
ดึงคันลังเพื่อบรรจุกระสุน นะครับ การยิงของปืนชนิดนี้เนี่ยสามารถจะยิงได้ทั้ง ทีละนัดแล้วก็ยิงเป็นชุดนะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือเป็นปืนเล็กยาวนะครับอัตโนมัติขนาด ห้าจุดห้าหกมิลลิเมตร
แก่นะครับที่ปั่นจักรยานนะครับก็ให้ระวังเด็กด้วยนะครับ
นะครับแบบสามนะครับหรือว่าเอชเคสามสิบสาม นั่นเองนะครับ
เผื่อพลาด
ท่านี้เป็นการหลอกนะครับเป็นการหลอกทางซ้ายแล้วก็ยิงทางขวา นะครับ
เอาเอาให้สนุกนะ เพลงนี้เป็นเพลง
ยังไม่มีเท่าไหร่
เป็นท่าคุกเข่าหลังนะครับคุกเข่าหลัง
ประชาสัมพันธ์ไปถึง คุณคุณพ่อของน้องโคมนะครับ
ท่านี้เป็นท่าล้มหน้านะครับล้มหน้า
ติดต่อรับบทของท่านนะครับที่ติดต่อรับบทของท่านที่เต็นท์บริการตอนนี้ด้วยนะครับ
ใครพบเห็นน้องฟิล์ม
แล้วก็ต่อด้วยล้มหลังนะครับ
เสื้อสีฟ้ากางเกงสีขาว อายุประมาณสองขวบนะครับให้พามา
ขอประชาสัมพันธ์ให้นะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะได้รับทราบนะครับเมื่อเช้าแจ้งไปรอบหนึ่งแล้ว
ด้วย
นะครับ ในวันที่สิบแปด นะ มกราคมที่จะถึงนี้นะครับนะเป็นวันกองทัพไทย นะครับ หน่วยที่ตั้งทหารของอุดรธานีนะครับเราจะมีพิธีสำคัญ นะก็คือเป็น พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล นะครับ ซึ่งหน่วยทหารในกระทำเป็นทุกปีทำเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อุดรธานีของเราจัดที่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่นะครับ ในช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นถ้า ท่านผู้ปกครองหรือว่าน้องๆสนใจนะครับจะร่วมชมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ก็นะครับขอเรียนเชิญได้นะครับในช่วงบ่ายวันที่สิบแปด นะครับ
สักครู่หนึ่งก็แล้วกัน
จะมีการแสดงชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ มีการสวนสนามของกองพันต่างๆนะครับ ในวันที่สิบแปดนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เหลืออยู่ขนมยังเหลืออยู่ครับ ประมาณสามชิ้นสุดท้าย เร็ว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 ใครไม่ได้ขนมมาเร็วเร็ว
หมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับขอความกรุณาออกจากบริเวณเต็นท์นะร่มบินนะเครื่องบินเล็กของเราด้วยนะครับ
ขนมอยู่ตรงนี้ขนมอยู่ตรงนี้
เป็นชุดสุดท้ายนะครับเก้าท่าติดต่อ
อ่าชิ้นสุดท้าย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่เป็น หมดแล้วไม่เป็นไรนะครับเออทิ้งขยะเลยลูกทิ้งขยะเลย
นะครับเก้าท่าติดต่อนะครับไม่ได้ยินเสียงปรบมือเลยน้องๆทำอะไรกันอยู่ครับ อ่านะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็นการปิดแถวนะครับ
ใครพบเห็นน้องฟิล์มนะครับ เสื้อ สี เสื้อสีฟ้านะครับกางเกงสีขาว อายุแค่สองขวบนะครับ ประมาณสองขวบแค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าหัวที่ว่าขอให้พามาที่เต็นท์อำนวยการนะครับ ก็ลองเข้ามาลอง
เยี่ยมชมงานวันเด็กของกองบินยี่สิบสามแล้วนะครับกลับไปบ้านก็อย่าลืมนะครับตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ นะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
ครับพี่น้องครับ
นะครับ นะ บางคนก็ทราบข่าวว่ามาไกลเดินทางกันมาตั้งแต่ตอนเช้า
ขอให้
นะครับตีสี่ตีห้า
ให้
นะ กองบินยี่สิบสาม
นักเรียนที่
เป็นการแสดงความเคารพท่านผู้ชมนะครับ
เจ็ดหนึ่งสองนะครับ
อขอเสียงปรบมือให้กับชุดบริการพิเศษของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยนะครับขณะนี้นะฮะมี เพื่อนๆมารออยู่นะครับ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมของ
ต่อไปเป็นการเดินออกด้วยท่าควงปืนนะครับนะ
ให้มา ที่
นะค่อนข้างจะยากนะครับท่านี้นะเป็นการฝึกความสัมพันธ์
นี้นะครับ
นะ ระหว่างมือกับเท้านะครับนอกจากเท้าพร้อมแล้วปืนจะต้องพร้อมด้วยนะครับเป็นการเดินด้วยท่าควงปืน
นะครับบอกว่าจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วเพื่อนยังไม่มานะก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับโครงการยูเอสเจ็ด
นะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับนะท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆก็นะอยู่ นะร่วมงานของเรา